นี่เหรอ
ใช่
กินซ่อมนี่เหรอ
นี่นะคะของคุณเลิฟๆเนาะ เป็น
กินซ่อมอยู่แล้วทำไงกินเป็นละ
โอ้ดูดูดูค่ะหน้าตานะคะ
หาซ้อนของเราเนาะ
โอ้หน้าตาน่ากินน่ากินเนาะ
อืม
อันนี้ต้องใส่ อันนี้ต้องกินแบบ
แม็กหมดแล้วลูกแม็กหมดแล้ว
อืม
หนังยางเลยค่ะ บุ๊เลยค่ะหนังยางเลยค่ะ
แม็กหมด อืม
ป้าคำใส
หนังยางเลยค่ะ
มาเอานี่ไปกินเด้อทุกช่องเด้
หนังยางเลยค่ะ
นี่
เออรัดเลยลูกรัดเลย
อ
แม็กลูกแม็กมีตรงนั้นไม่มีเหรอ
อืมนี่ไง
อยู่ในกระป๋องน่ะ เออ
อืม
อืม
มียัง
อืม มีแล้ว
สามคน
ต้องใส่ซอสไหม
เอาไม่กินอย่างนั้น
ให้ป้าเอาให้ป้าคำใสเนาะ
หืม
อืม
นี่ค่ะนะคะซอส
อันหนึ่ง ลุงฟื้นอันหนึ่งเนาะแล้วก็เอาอะไรอีก
เนาะ อืมก็ให้ลูก
เดี๋ยวเขามาเอา
อุ้ย
ให้ไปเลย
กัดกันเถอะ
ส่งเลย
เปรี้ยวกับนิกกี้เหรอ
สองคนเนาะ
ค่อยไม่เอาค่อยไม่เอาอัน
อ่าได้แล้ว
ค่อยไม่เอาสาหร่าย กินสาหร่ายไม่เป็น
กินเป็นอยู่ แต่เวลา ไม่พอแล้ว อันนี้นะคะ
เป็นหนูแม็กก็ได้
กินแล้ว
นิกกี้อโหล
กระหลงก็มาเหรอ
แมนบอก
นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวลูก
อืม เด้อเนี่ยเด้อ มาเด้อมาเด้อกินน้ำกัน
มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะ
อันนี้ใส่กล่องบอก
กินด้วยหน่อย
ค่ะ
โอ้โห
อืมล่าง
แบบนี้เลยเหรอ
เพราะไม่แยกอันนั้นออกไม่กินอันนี้ไงไม่กินอันนี้กับนี้ไม่เป็น
น้องปอนก็ทำไม่ได้สิ
อ๋อ
เอ้า
อืม
น่ะน่ะ
อืม
สาหร่ายนั่นน่ะ
หยิบเลยค่ะ
อืมกินสลายไม่เป็น
อันนี้เหรอคะ ขอบคุณค่
มันเป็นยังยัง
มันจะแบบสาหร่าย
ะ
แยงไหมนะ
ทะเลแบบกรุบ
มันเป็นยังไงก็ไม่รู้
นี่นะคะ ก็ตอนนี้น้องปอนไลฟ์สดนะคะค่ะ ตั้งกล้องมันตั้งไม่ได้นะ
กล่องเท่านี้ก็
ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับซูชิ
มันเป็นยังไงยังไงก็ไม่รู้เคยกินแล้ว ซื้อมาจากเซเว่นสลายเซไอ
อ๋อแบบกล่องน่ะ
เออ
เขาไม่กินเสือเสือไม่กินซูชิ
จากเซเว่นนะ
<laughs> เอาไม่กินก็ไม่ให้เนาะ
เสือไม่กินซูชิ
ใครจะกินก็มาเอา
เธอไม่กิน
เสือบอกว่าไม่กินซูชิ <laughs> เขาไม่เคยกินบ่หรือเคยกินอยู่
อืม ไม่เคยกินหรอมั้ง
แต่บางคนเนี่ย
เขาไม่ชอบ
ค่อยก็กินแต่ค่อยกินชอบเป็นบางหน้า
อืม
อืมมันก็น่ากินเนาะ
บางหน้าค่อยก็ไม่กิน อืม บางหน้าค่อยก็กินไม่เป็นจริงๆหน้านี้ค่อยกินไม่ไม่ได้ ก็มีอาการ
นี่นะคะน่ากินนะคะสีมีหลายสีเนาะ
ติดช้อน ข้าวก็ร้อนมากเลยนะคะ ในขณะเดียวกันเราก็ไม่สามารถ
ข้าวฝั่งนี้ข้าวฝั่งนี้ข้าวฝั่งนี้เย็น
ฮะ เด้อฟังนี้อันนี้ร้อนมากเลย
ค่ะ ใช่ใช่วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
อ่าร้อนร้อนนะคะข้าว
อืม กินข้าวร้อนๆนั่นแหละ <laughs> มันจะได้ลวกปากไปด้วยอร่อยไปด้วย
แป๊บเดียวนะ
อยากกินข้าวร้อนๆ
นั่นแหละ
ห้ามเป่านะ
ห้ามเป่าไม่เป่า
ใครอยาก ใครอยากกินข้าวร้อนๆใช่ไหม
อืม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เปลี่ยนช้อนดีกว่าอันนี้ติดช้อนเดี๋ยวก็ต้องสลับ
เอาเต็งไว้รถ มันเขาถ่าลุงอยู่
ข้าเจ้าถาลุงอยู่ข้าเจ้าจะกินอยู่ดอก
อืม กินแต่ว่าเขารอก่อน
นั่นแหละใส่ใส่ใส่กล่องไว้ใส่ใส่กล่องไว้
อืม
อืม
ขายยังอยู่
อืม
อืม
เออเอาไปให้น้องน้ำมนต์
ป้าเข้ามา
อ๋อน้ำมนต์
ดูโฆษณา
น้องน้ำมนต์กับน้องนี่ก่อนไหมเขาจะหลับก่อนไหม
ได้เลย
ให้ค่ะขอบคุณ
อ้าวเขาไม่ได้
เออ
ค่ะ
น้องฟางเอาไปเนาะ
เขาไม่ได้ อ้าวเขาไม่ได้มาอยู่เหรอ
อันใดนี่บอก
จ้ะ
เขาไม่ได้อยู่เหรอ
ใคร ใคร
อยู่น้องน้ำมนต์อยู่อยู่ค่ะ
เอ้ยไม่ใช่เขาไม่ได้ไปกับพ่อแม่เหรอ
เดี๋ยวมีตาด้วยมีมีตาด้วยเอาอีกกล่องนึงลูก
ไม่ได้ไปวันนี้เขาไปศาลไม่ได้ไป
นี่นี่น้องน้ำมนต์
แล้วก็มี
อืม
น้องน้ำมนต์ชอบอันนี้
เหรอโอ
ใช่
นี่อัน้นี้ให้น้องน้ำมนต์ก็ได้
แต่จริงๆแล้วเขาชอบแซลมอน
แซลมอนนะ
ใช่แซลมอน
ใช่
ชอบแซลมอนนะ
น้องน้ำมนต์ชอบ
แต่ไม่ม
เจ้าสำนักีน่ากิน
แซลมอน
นี่ก็อยู่อยู่ค่ะ
มากิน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 
น้องน้ำมนต์อยู่อยู่นะคะ
มากินด้วยกันนะคะ มากินด้วยกันนะคะ
หัดบางไม่จะหัดบางนะคะ นี่จะหัดทำบางๆนะคะ
อืมโอ
จะหัดก็หัดไม่ได้สักทีนะคะ
้ <laughs> อันนี้มันเป็นหวานหวานบ่อันนี้
แจ็ควะ
หวานค่ะ
อืม
อันนี้อ่ะยัดให้น้องน้ำมนต์
ดูมันเหมือนจะเป็นหวาน
อืม
พี่เขาอยู่ไหม
หวาน
อยู่ค่ะ
อ้าวพี่พี่ไม่รู้
อยู่หมดเลย
พี่ไม่รู้ใจนะเอาเหมือนกันเลยนะ
อืม
พี่ไม่รู้ใจนะ
ก็ใคร ปูพองบ่เมื่อระบอปูพอง
น้องโอมปูปูผ่องเมื่อหรือยัง
เมื่อแล้ว
เมื่อแล้วเนาะ
บอก
เอาอยู่บนสองคนเหรอ
ก็ตาไง ตา
ตา
อาจารย์
อ๋อตา
ชาญ
ตาชาญอยู่
ชาญ
อืม
ตาอยู่นะคะ
นี่ค่ะ เราก็มาทำอันนี้กันเนาะซูชิ
โอ้ยนิกกี้เอ้ยนิกกี้เลยนมเปรี้ยวนี่จะ
ตาชาญใช่ไหม
จ้าตาชาญอยู่
ดีเลยนะ
สามกล่องบอก
จ้า
อืมตาชาญเอาลองลองเอาไข่หรือยังเนี่ย
ติดช้อน อืมอืม
อ่าโอเค
ตาชาญอยู่
<laughs>
เอ๊ะถุงน้ำจิ้มเราไม่
อ๋อไม่เคย
ทำเอาคนบ่เคยเฮ็ดนะ
ได้เอามาเหรอ
บ่เคยเฮ็ดบ่เคยกิน
อืม
จะใส่ถุงไหม
มีถุงไหม
ดูให้ถุงเลย
ไม่มีก็ถือไปก็ได้ อืม
อืม
ถุงมีเอาไหมตัวเล็ก
ไปแล้ว
เดี๋ยว
ไปแล้ว ไปแล้ว
สวัสดีนะคะนะคะ มาเด้อมากินซูชิน้ำกันเด้อค่ะ
<laughs>
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บเจ้าสำนักน่ากิน
อืมเจ้าสำนักน่ากิน
มันน่ากินก็มากินด้วยกันเด้อมากินด้วยกันนะคะ
ดูดูดูเนาะ เราทำไม่เป็นเนาะ
เจ้าสำนัก
เอาเอาสองอย่างไหมใส่เยอะหน่อย
ก็จะกินเบิ้ลให้คุณน้อยนะคะ
เพราะว่ากลัวมัน
อันนี้สองอันนี้สองอย่างนี้เยอะเหรอ
เยอะนิดนึงเพราะว่าเอาไข่น้อยหน่อยเพราะว่าไข่กับสาหร่าย
เยอะ อืม
ใครจะหมดก่อนเนาะ
จะหมด
ค่ะใครจะหมดก่อน
เออ
อืมเจ้าสำนักจะกินให้นะคุณน้อยนะ เจ้าสำนักจะกิน
ก็สำลัก
กินแทน
อืม
ดูดูแม่ฮันนี่เอาอะไรใส่อีก
ซอสโอ้ยพอพอ
เขาเคยกิน
เค็มใช่ไหม
เฮ้ยมันไม่ใช่
มันจวก
มันรูใหญ่
เออ มันจวก
เออ
เขาเคยกินเนาะ
มันจวก มันจวก กินได้ ไม่กินก็กินได้ ไม่ผิด
ไม่ผิดบ่
ไม่ผิดดอก
มัน มันไม่ใช่ไข่เนาะ
อืม
ถ้าไข่ก็ไม่กิน
อืม
อืม ขอบคุณเช่นกันนะคะ เห็นไหมคะหน้าตา น่ากิน น่ากินเนาะ
กินเลย อร่อย
ข้าวอันร้อนๆเนาะ
อร่อยค่ะ
ข้าวญี่ปุ่นพุเด้นี่
อืม
อืม
ไม่ใช่ข้าวธรรมดาเด้อทำซูชินี่ข้าวจากญี่ปุ่นพุเด้อส่งข้ามน้ำข้ามทะเลมา
อืม แซ่บแซ่บ เออ
จาก
ข้าม
ข้าวญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ข้าวนั่นน่ะ
อืม
ข้าวอะไร ข้าวหมกแกะ หมกอะไรน่ะโอ้ยยำนี้ฤดูเขาแจก
อืม อืมส่งข้ามน้ำข้ามทะเลมา
อ่ะ หน้านี้เขา
อืม
หาพวกเรา
แจกนะ ข้าวอะไร ข้าวหมกแกะอะไรน่ะ
อืม
กินน่ะ อร่อย เลย
อ้าวไม่มีใครไป ลาเลย
อืม ไม่ยากหรอก
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ลืมลา
ลาก็กล้วยก็เธอก็ใส่ท้ายรถไป
ไม่เอา
ไปเลยกลับบ้าน ไม่เป็นไรอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวไม่ลา
เอาใส่นี่สักหน่อย นี่จะเอา ชิมดู
อ๋อลองชิมเหรออ่ะลองชิม
อ่า ชิมดู ชิมดู
อ้าวย่าหนิงไปกับเขาเหรอ
แม่หนิงไปค่ะ
ไป
เอาไว้ให้ย่าหนิงกล่องด้วยนะ
แม่หนิง จ้ะ
ยายหนิงกับยาย
มาแม่รู้ใจกันไหมมาทำเลย เอาไหม
ไม่รู้ เพราะว่าให้หลานเขากินชื่ออะไรนะ
แล้วแต่ใช่ไหม โอ้น้องนาจา
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เออ
subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ให้น้องนาจานะคะ
สวัสดีค่ะ
แม่ทินจะซีบมึงก่อนเตะ
ชิมเบิ่งไปสิชิมอันนี้
ปูอัด
นี่บอก เอาอันนี้บอก
อุ้ยลุงมาแล้ว
มาแล้ว
ลุงมาแล้ว ลุงมาแล้วค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวมานะ
ไปเลยไปเลยไปก่อนก็ได้ไปก่อน
ไปก่อนเนาะ
เดี๋ยวไปถ่ายก่อนก่อนเนาะลุงมาแล้วนะคะ
ก็ได้
ลุงมาแล้วลุงมาแล้ว
แป๊บนึงนะคะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวมานะคะ